いつ君とまた会えるの後を追いかけようとして、でも私が拒絶したのは次があると信じて。
โอ้ยโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The RionLH Channel กับเตย RionLH ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Kantai Collection Kankore ในอ่า Spring Event สองศูนย์หนึ่งห้า ในโหมด อี สี่ แล้วนะคะ มีคนบอกว่าพูดเร็วไปก็พยายามจะช้าๆแล้วนะ อืม พยายามช้าที่สุดแล้ว ก็เราก็รอบนี้ก็อาจจะเป็น Last Dance ก็ได้ มั้ง มั้ง ไม่แน่ใจ หลังจากไปพิสูจน์มาแล้วบอกคำเดียวเลยว่า เกาะนางแม่งหนา <laughs> หนาเกิน ก็เดี๋ยวจะจัดกองเรือที่สองเพื่อสนับสนุนใหม่อีกรอบนึง นึกก่อนว่าจัดอะไรบ้างวะลืม สอง ดี ดี สอง บี บี สอง ซี วี โอเค อ่า เดี๋ยวนะ ลืม ใครไปบ้างดี ไปทดสอบดีไหมลูก ไม่ใช่ <laughs> ใจร้ายเกิน ใจร้ายเกิน อันนั้นใจร้ายเกิน คงจะเอาฮิริวไป
よし、二光線出撃します。
ฮิริว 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 ไม่ดีกว่าวะ เปลี่ยน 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 เปลี่ยน
慢心してはダメ。
อ่ะ
全力で参りましょう。
เดี๋ยวเอาสองหน่อนี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวขอเลือกบีบีก่อน ใจเย็นๆเตยใจเย็น เพราะปกติจะเอาเอ่มมุตสึกับนางาโตะไปเป็นทีมสนับสนุนนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ละ เราเปลี่ยน เปลี่ยนทีม ปาลูก
春だ。いざ
เอาลูกสาว
出撃します。
ลูกสาวสุดที่รักไป หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกสาวสุดที่รักธรรมดาละ
私たちの出番ね。
มา
Follow me。
สองสี่
皆さんついてきてくださいね。
โอเค ต่อไปก็เลือก B ซี วี ละ มา
慢心してはダメ。全力で参りましょう。ここは譲れません。
แล้วก็เอาเป็นใครดี ดี ดี สองลำ ทีมหลักเลยแล้วกันนะ
駆逐艦夕立出撃よ。しぐれ、行くよ。
โอเค ส่วนอาวุธที่จะจัดให้สองหน่อนั้นก็ นี่หน่อใหม่หน่อใหม่ ไม่ใช่หน่อ โอเค สามแปดหนึ่ง เอ็ม เอ็ม ไหนลองใช้หน่อย
力を感じます。
ขออนุญาตใส่เป็นปืน
おことですか。これは
ปืนแดงทั้งหมดเลยนะคะ
素敵です。ちょっと重い感じもしますけれど、でもイエス、私の実力見せて、やっと本当の私になれた気がします。
โอเค แล้วตรงนี้ก็ใส่เป็นเครื่องแดงทั้งหมด ไว้ไงคือกูจะเอาแม่งให้จมธรณีนี่เองนะฮะ
三段式甲板は
จูเป็ดเจ็ด
いりませんよね。近代化開始
นิวเซ
ありがとうございます。
上々ね。
เหลือจูแปดเจ็ดให้คากะใช้บ้างลูก
三段式カウントダウンはいりませんよね。
เหลือจูแปดเจ็ดให้เด็กๆใช้มั่ง ให้คากะซังใช้มั่ง โอเค จูแปดเจ็ดซี
そうね。この強化はいい判、いい装備だ。
อย่างน้อยๆถึงมันอาจจะทำ damage ให้อาเจ๊แกไม่ได้
さすがに基本に対応します。
อย่างน้อยๆก็ต้องเก็บกวาดให้หมดอะ
そうね。
ค่าบล็อกไซกูอื้อแน่ๆอะ
この強化はいい判断ね。
โอเค ปืนสิบสองจุดเจ็ดกูไปไหนหมดเนี่ยฮะ ไม่ใช่ปืนเขียวเซ่ เออ หมดแล้ว เอาปืนสิบสองซีเอ็มมาแทน
提督さんのためなら夕立どんどん強くなれる。最高に素敵なパーティーしましょう。
โอ้ยง่วงนอน
ありがとう。少し
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบสี่กู
強くなれたみたいね。酸素療法
ไม่ไหว ตาจะปิด
死にたい。
ไข้ขึ้นด้วย ไข่ขึ้น ไม่ใช่ ไข้ขึ้น ไข่อะไรเรา
提督じゃん、チーッス。
ก็เดี๋ยวจะส่งไปที่บอสละกันเนาะ มีเวลา สามสิบ นาทีในการลุย
春菜、
ไปลูกค่ะ
完璧です。
ไปค่ะลูก มาให้หาให้เจอนะลูก ไม่เอานะให้กูไม่อยากเงิบ ยังไม่อยากเนิบตอนนี้ ก็ อี สี่ อี สี่ ขนาดเล่นง่ายกูยังว่ากูยังโดนโทรเลยนะ ก็ทีมสำหรับทีมสี่ที่จัดไปก็จะมีคุมาโนะเซีย นางาโตะมุตสึ โกยะ แล้วก็โซริวนะคะ เพราะง่ายเนี่ยจะไม่นับป้าย
鏡型従順、鈴谷、
จะไม่มองป้ายเลย
行くよ。
ภาวนาอย่างเดียวคือ มึงลงมาเอเถอะกูไม่อยากจะเสียน้ำมันเพิ่มมันสามร้อยกว่านะเว้ย โอเค เหมือนจะรู้ใจ ขอบคุณค่ะ <laughs> เหมือนจะรู้ใจ ขอบคุณค่ะ กราบงามๆ โอ้ ถ้ารอบนี้รัดแดนจริงๆนี่ อืม โอเค ถือว่า คุ้ม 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 เออ มีคน มีคนโพสต์มาได้โลมา ได้คุณริว แล้วกูล่ะ <laughs> ดีที่สุดก็เอามาสึคาเซตอน อี หนึ่งอะ
突撃いたしましょう。
ก็อีช้าไปก็เท่านั้นนะคะ ตามล่าสิ รอทำไมล่ะ อีฮิ ไม่ใช่ แม่งทำไมได้ยินแต่คำว่าชิซึเมะ ชิซึเมะที่แปลว่าจมวะ โอ้ยหลอน หลอน ตัวเองเริ่มหลอนละ
怖いのいっぱい見つけちゃった。
ชัดเจนค่ะ ชิซึเมะจริงๆด้วย
だいさんクォーター、何してるの？ビッグセブンの力。
อืม อร่อยไหมลูกปลา <laughs> แม่งแดกแต่ปลา ไม่แดกเนื้อมั่งแล้วลูก
の弦としてよろしくね。
โอ้ได้ยินแต่คำว่าชิซึเมะ ชิซึเมะ แม่งเหมือนแช่งกูให้จม
突撃いたしましょう。
ไม่เอาสิลูกกูยังไม่อยากจมตอนนี้
で黙らせてやりますわ。
เหี้ย โทษ โทษ
待ちに待った艦隊決戦。
โป๊ะ
だいさんクォーター、
โป๊ะ
何してる？そろそろ反撃よ。全艦
เป้ง
発進。うりゃ
ไม่เข้า <laughs> โธ่ถุงถังกระมังปี๊บ ไม่สนละไม่สนละ เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงสำหรับส่งสำรวจเมื่อกี้นี้ ภาวนาให้นางหาเจอนะฮะ เฮ้ย ตามมาให้ทันด้วย เฮ้ย ตามมาให้ทันด้วย
あら、私。
แต่ อี เอ็กซ์ พี ให้น้อยมากสำหรับ Easy ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่จำเป็นจริงๆ เพราะทรัพยากรกูก็เหลือแค่นั้นละป่ะ จะแตะสามแตะสามหมื่นนิดแล้วนะ ไม่ไหวนะเว้ย ตุ้มน้ำมัน แปดสิบ
あらあら。
ไม่ได้คุ้มกูใช้งานเลย แต่อย่างน้อยๆก็น่าจะลดไปได้สักเหลือสักประมาณสักสองร้อยห้าสิบนิดๆป่ะ ไปโหนดเจแล้วละกัน โหนดยะเซน ยะเซน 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 ยะเซนชิโอไม่ใช่ โอ้จะเป็นเซนไดแล้วกู มา ชีซึเมะชีซึเมะหลอกหลอนกูอีกแล้ว ตุ่ม นั่นน่ะ ตุ่ม และแม่งก็ยิงโกยะไม่แดง ไม่เอาแดงนู้ลูกปึ้ง โอเค
何してんの？ゴーヤの魚雷さんは。
โกดิโกซานานารุจิ ตุ้ม อ้าวแม่งไม่ ไม่เข้าอ่ะ ลืมไปว่าโกยะเอาไอ้นั่นออก เอาตอร์ปิโดออกไปอันนึง แทนด้วยค้อนกันจม อืม เพราะด่านนี้แม่ง
艦隊旗艦を務めた栄光
แม่งดักยิงอย่างเดียวเลย ดักยิงโกยะกูอย่างเดียวเลย มาเลิกพูดเข้าบอสไป ทีมส่งเลี้ยงคนผิดมาก
やるじゃん。
อย่าดื้อจ้า ปอง ปอง ลุย เราจะมาแปลบทพูดกันนะคะ ทุย
もう飛べない。
โม
飛べない。
บินไม่ได้ บินไม่ได้สินะ
わかる。
รู้หรือเปล่า เข้าใจไหม นี่ โอ้แม่เอ้ย อ้ายขนลุก ตอนนี้ก็เป็นร่างสุดท้ายแล้วนะฮะ ชิซุเมะ ชิซุเมะ โอ้ยฮะ จมไปซะ จมไปซะ แช่งกูเหลือเกิน ทีมสำรวจมาไหม ทีมมาไหม มาไหม มาไหม เนี่ยแหละเพลง เพลงของด่านนี้แหละค่ะ ที่บอกว่าให้ไปแปลดู เราบอกประธานผิดขออภัยด้วยต้องเป็นด่านนี้ เฮีย มาเว้ย วู้ ขอเต็มเต็มสวยๆค่ะ เออ สวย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 
痛いわ。
เจ็บ เจ็บ อ้ายขนลุกค่ะ หนูนี่ขนลุกเลยค่ะ เออ เหมือนรู้ใจเว้ย ฉลาด ฉลาด รอบนี้ฉลาดยิงอีรุก่อน <laughs> ก่อนหน้านั้นปกติแม่งยิงอะไรวะ
よろしくね。
มา เก็บ เก็บ เก็บนะ เก็บนะ
黙らせてやりますわ。
นี่แม่งเราหัวเราะตลอดอะ คืออะไร กูหลอนอะ ตอนนี้แม่งเป็นฐานหมดเลยอะ อ้าว แม่งหัวเราะตลอดเลยอะไรวะ กูหลอนอะ โอ้ย ขนลุก มา สวยๆ สวยๆ ไม่สวยแล้ว ชิบหาย ไม่ เอ้ย แค่ส้ม แค่ส้ม ไม่แดง ดี ขอสวยๆ สวยๆ นะกระตุกสวยๆ เออ แม่ ไว้ใจได้จริงๆ
綺麗。大きな翼。
โอ้ ตะกี้ฟังไม่ทัน ตะกี้โซระอันนึง แล้วก็แบบคิเรนะ แล้วก็ซึบาสะอะไรสักอย่าง อือหือ แม่ง สงสัยนางอยากบิน
連合
บินแล้วไง ขอโทษ ขอโทษ แซวผิดเรื่อง
伸びてるものだ
โอเคก็
もらってお
จบแล้วนะคะ อี ห้า Last Dance จริงๆด้วยนะคะ อืม ดีจริงๆ เมียวโค ให้ของมาอย่างนี้กูปวดใจนะเนี่ย ปืนสามแปดหนึ่งทับห้าสิบนะฮะ ได้มาอีกแล้ว ปืนสาม สาม เอ่อ แบบสามกระบอก สาม หนึ่ง แบบ หนึ่งแท่น เออ โอเค เทพธิดากันจมอีกหนึ่งอัน สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไร สวัสดีค่ะ
艦隊が帰投しました。
มาเดี๋ยวเราจะทั้งซ่อมทั้ง
お疲れ。
เห็นซ่อมแล้วแบบไม่อยากจะทำว่ะ
服がなんで
สิบหกชั่วโมง อ๋อ
丁寧にお願いね。
อันนี้ ยี่สิบแปด นาที อันนี้ สี่สิบเก้า ไอ้พวกสามชั่วโมงขึ้นนะไป
少し整備が必要だね。
ถังน้ำ ถังน้ำสาดรัวๆ สองชั่วโมงนี้ก็ไป ไปทั้งคู่เลย
ごめんなさい。ちょっとお化粧
เฮ้ยลืมกด quest ควาย ลืมกด quest ทั้งหมดเลยนี่หว่า แย่ เดี๋ยว
どうする？
กด quest ก่อน โอ้ยเฮียพลาดละพลาด ลืมกด quest โอ้ แม่ง สะเพร่า สะเพร่าจริงๆ ช่างมัน ช่างมัน ตอนนี้ก็
提灯者
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ซ่อมก่อน
チース。
เอ่อ เอานี่ อืม ไม่อยากจะใช้ถังน้ำแล้ว พอ พอ พอ
まあ。
お風呂は嫌いではないけれど。
ตะกี้นี่ถ้ากด quest ไปก่อนนะ
もう
ซ่อมได้แล้วเนี่ย
いっぱいでち。
โธ่เอ๋ย ก็โอเค
呼吸は大切じゃん。
นี่อีกร้อยกว่า
ありがとうございます。
แตะสองหมื่น
春菜、行ってきます。
โอ้เออแตะสองหมื่นเก้าแล้ว เอาไงดีทำอะไรก่อน เออ เอออัพไปเลยแล้วกัน
おお、これで玉が負けない。
และกูก็ลืมกด quest อัปเกรดไง อืม โอ้ยแม่งตอนเช้าเช้าเมาเมาอย่างเงี้ยแหละเจริญชาติ โอเค เราก็มาเช็ค checkpoint กันหลังจากที่จบ อี ห้า เหมือนเดิมนะคะหลังจากจบ อี ห้า นี่ตอนนี้เราก็มีเรือ เอ่อ เรือที่เป็นโควต้าให้ได้อีกประมาณสองลำนะคะ เพราะว่ารู้สึกจะเต็มที่น่าจะ เอ่อ ห้ามเกินเก้าสิบห้าลำ น่าจะมีช่องว่างให้เหลือห้าลำเนาะ ถึงจะลงได้ แล้วก็มีถังน้ำเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสองถัง เฟืองอีกสามร้อยสิบเก้า น้ำมัน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบหก กระสุนอีก สามหมื่นหกพัน สามร้อยสิบหก เหล็กอีก สามหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็บ็อกไซต์อีก สองหมื่นห้าพันสี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็โอเคเราจบแล้ว อี ห้า เดี๋ยวชี้ให้ดูก่อน ตะลึงตึงโป๊ะอาเจมาแล้ว ตอนนี้คือเราสามารถใช้ ถ้าใครเล่นยากมาตลอดทางนะ ก็สามารถใช้ตอนที่ด่านหกเนี่ยสามารถใช้ทีมที่อยู่ใน อี สาม อี สี่ อี ห้า มารวมกันได้แล้วนะคะ เพราะ อี หก ไม่จำกัดลุยกันได้เลย เต็มที่นะคะ ก็ไว้ค่อยเจอกันอีกทีใน
すずやシャンパン兄さん、
ตอนสุดท้ายนะคะสำหรับ
そんなに騒がないでって。
อี หก เห็นบอกว่า
もう。
อี หก รู้สึกจะมี drop โลมาที่ node K ลุ้น node K กับบอสก็ได้ ก็คงอาจจะไปวนที่ K ด้วย อาจจะไปวนที่บอสด้วย ถ้าเป็นไปได้คงอาจจะไปวนที่ K ด้วยนะคะ K ด้วย เอ้ย K ด้วย ไม่ใช่ อืม อย่า อย่าผวน อย่าผวน โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากจะเอาไปแชร์ให้ผู้การท่านอื่นๆดูนะคะ เป็นกำลังใจ เป็นขวัญกำลังใจสุดๆ ก็อย่าลืมแชร์ให้พวกเขาดูด้วยกันแล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ see you another part นะคะ บ๊ายบาย อี หกเจอกัน <laughs>